ป้า
ที่ประกาศไปซูป้าเป็นอะไร
ซุปราก็ยังเป็นยังเป็น เอ็น ดี อยู่ค่ะ National Director
แล้วทำไมถึงไม่ unfollow เอ้ยไม่ไม่ follow
ไม่ได้ follow ใช่ไหมต้องบอกว่าไม่ได้
อ่า
follow ตั้งแต่แรก เพราะกลัวโป๊ะ
อ๋อ
พอกลัวโป๊ะจบก็ก็ลืม
อ๋อ
แค่นั้นเลยค่ะ
อ่ะหลายคนข้องใจว่าเหมือนแบบทำไมการประกวดมันถึงไม่เกิดขึ้นอยากให้อแมนด้าเล่าเลย
คือจริงๆ มันมีหลายปัจจัยที่มันไม่สามารถทำให้มันเป็นรูปแบบที่เราต้องอยากได้
อืม
ในหลาย ๆ อย่างเนาะก็อันดับแรกเลยมัน มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหมือนเราต้องทำงานเพื่อที่จะไปคุยกับสปอนเซอร์ไปทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นใช่ไหมคะหมายถึงว่าจัดการงานทุกอย่าง
อืม
แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยด้าก็ทำงานทุกวัน แล้ว partner ของด้าค่ะ คุณจุ๋มจิ๋มที่เป็นผู้จัดการด้วยอ่ะ
อืม
ตอนนั้นเขา handle ทุกอย่าง แต่ว่ามันเกิด การ มันเกิดสุขภาพนิดนึงที่เขาต้องเข้า admit โรงพยาบาล ซึ่งก็แบบเป็นเวลานาน ก็พอขาดตรงนั้นไปมันไม่เหมือนมันไม่มีเหมือนคนดำเนินเรื่องอะค่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้ ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามแผน ใช่ แล้วก็บวกกับอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้น เรามาหาทางออก ก็เลยได้มา collaborate กับ
ก็เลยไม่มี
จริงๆเหมือนคนโยงไปว่าจริงๆมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เหมือนพี่ณวัฒน์ไม่สามารถให้ทางพี่กบพี่คิมไปเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ให้เราได้
อ๋อไม่อันนั้นไม่เกี่ยวหรอกค่ะใช่ใช่เพราะว่า
เออ
คือพี่กบพี่คิมเขาก็เป็นผู้ใหญ่ที่เรารักแล้วก็เคารพมา อยู่กับทีมภูเก็ตมาเกือบสิบปีแล้วอ่ะ
มันเกิดพอมันไม่ได้เกิดขึ้นเราได้คุยกับพี่กบพี่คิมหรือเขาให้คำแนะนำยังไงบ้างครับ
เออกัน
ก็ก็คุยตลอดอยู่แล้วค่ะเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกสาวเราเราก็ทำทำต่อไปค่ะแค่นั้น
จริงจริงๆวันนี้พอมันไม่เกิดขึ้นเหมือนแฟนนางงามเราคาดหวังว่าเวนด้าซื้อมาแล้วมันจะเกิดการจัดที่ยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนเขาก็เฟลอย่างเงี้ย
ค่ะ คือ ไม่ไม่ใช่แค่แฟนนางงามเราเองก็คาดหวังแต่ทีนี้พอมันมีหลาย
อืม
ๆ ปัจจัยที่มันเออมันไม่ได้ไปไปเป็นตามคาด
ไม่มีเวลาไปหาสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่ไหม
มันมัน ใช่เหมือนเหมือนตัวหลักของเราอะคนหลักของเราอะเข้าโรงพยาบาล admit มีแบบปัญหาเรื่องสุขภาพมันก็เลย มันทำให้ทุกอย่างมันไปต่อไม่ได้ค่ะ
มันใช้เวลาในการตัดสินใจนานไหมในการที่ต้องเข้าไปคุยกับพี่ณวัฒน์ในการที่จะเอ่อขอทางฝั่งมิสแกรนด์เพื่อเป็นตัวแทนประกวดซูปรา
จริงๆก็เอ่อถามว่านานไหม จริงๆก็ก็ไม่ได้นานค่ะ เป็นการแบบเป็นคำแนะนำจากพี่กบพี่คิมมากกว่าที่เออเราก็มีคอยปรึกษาว่าโอเคมันเกิดเรื่องอย่างนี้เราจะทำยังไงดีพี่เขาก็ให้คำแนะนำว่าโอเคหรือว่าจะมา collaborate กันดีค่ะ
อ่ากับการเลือกมิเชลเป็นตัวแทนในการประกวด อันนี้ด้ามีส่วนช่วยในการเลือกหรือว่าเป็นพี่วัดเป็นคนเลือกมาเลยว่าต้องเป็นมิเชล
ค่ะ เออเป็นการ ทำเลือกร่วมกันค่ะ จริงๆอ่ะนี่ก็ดู
อ่า
Miss Grand มาทุกปีเนาะ
อ่า
เวลามีประกวดอะไรเราก็ดูตลอดแล้วเราก็ชื่นชมน้องตั้งแต่ตั้งแต่ Miss Grand แล้วใช่ค่ะ
อ่า
เพราะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นนักแสดงด้วยเนาะแล้ว ก็ ตกใจเสียงกรี๊ด <laughs> เขาเป็นนักแสดงด้วยแล้วเราก็มองว่าน่าจะเป็นตัวแทนไปประกวดที่ดีค่ะ
หลายคนมองว่ามิเชลมันไม่ใช่ type ของซูปราเรารู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆก็ต่างคนต่างมุมมองค่ะ เหมือนกับความสวย บางคนมองว่าสวย บางคนมองว่าไม่สวย ขนาดด้าก็โดนก็ยังมีโดนว่าว่าไม่สวยก็ก็ไม่เป็นไร
อ่า
แต่เราแค่รู้สึกว่าน้องมีศักยภาพ แล้วก็ มีความสวยที่จะไปประกวดได้
ไม่ได้ตอนที่เข้าไปคุยกับพี่ณวัฒน์อะไรที่ทำให้พี่ณวัฒน์ยอมรับมิสซูปราเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ณวัฒน์ตั้งเป้ากับมิสซูปรา
พี่ณวัฒน์ไม่เอา
เออ
ว่าไม่เอาเวทีนี้
อุ้ยก็อันนี้ก็ไปถามพี่ณวัฒน์นะคะ
เออ
<laughs> หนูตอบให้ไม่ได้ตอบแทนไม่ได้อะ
เขาเขาไปเจรจา
เอออะไรที่เขาถึงว่ายอม
มีปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ให้มิสแกรนด์ไปลงในมิสซูปรา
เออปลา
ต้องถามพี่ณวัฒน์ค่ะ เดี๋ยวจะมีแถลงข่าววันที่ยี่สิบเอ็ด
เออแต่หลายคนหลายคนเขาเมาส์กันว่าเหมือนวันที่อแมนด้าเข้าไปคุยกับพี่ณวัฒน์ก็เป็นการเคลียร์ใจกันด้วย
ค่ะ เคลียร์ใจ ก็เอาจริงๆก็เข้าเข้าไปสวัสดีละค่ะ เพราะว่าเราก็เคยประกวดมิสแกรนด์มาก่อนเนาะ แล้วเราก็คือด้าเป็นคนที่ไม่มีปัญหากับใคร สามารถทำงานร่วมกับทุกคนได้ค่ะ
เออ
แล้ว
แค่นั้นเลย
อันนี้ส่วนตัวของด้ากับพี่ณวัฒน์ได้พูดกันได้เคลียร์ใจกันทุกเรื่องไหมกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมา
คืออย่างที่บอกค่ะ คือไม่ไม่ไม่เคยมีปัญหาทำงานกับทุกคนได้อะค่ะ ก็เลยไม่ก็เข้าไปคุยแบบ
เออ
บอสเออ
แล้วแล้วพี่ณวัฒน์ก็คือเหมือนแบบล่าสุดก็คือบอกว่าอแมนด้าจะเป็นอีกหนึ่งคนในการที่แบบอนุญาตให้ร่วมบน
เออ สามารถร่วมงานได้
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ คือดีใจค่ะ เพราะว่าด้าเองก็เป็น Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ เนาะเราเองก็เป็น Miss Universe เราก็อยากไปร่วมงาน เราอยากไปดูการแข่งขัน คือเราเองถึงแม้ว่าจะเป็นนางงาม แต่เราก็เป็นแฟนนางงามคนหนึ่งที่ ชอบดูการประกวดอะค่ะ แล้วยิ่งถ้าเราไป ที่ที่เขาประกวดจริงๆอะมันสนุกมันฮึกเหิมมันแฟนนางงามมันเชียร์มันมันเหมือนเชียร์บอลอะมันสนุกจริงๆ เราก็เลยเออดีใจค่ะที่อย่างน้อยๆเราก็มีโอกาสเข้าไปเข้าไปรับชมแล้วก็ไปร่วมทำงานด้วย
มันใจฟูแค่ไหนเพราะว่าพี่ณวัฒน์เขาค่อนข้างที่จะเอ็นดูเรามากถึงกับเออพูดพูดนู่นนี่นั่น
เออ
ใช่ก็เราก็ประกวด Miss Grand มาก่อน สองพันสิบหก เนาะก็จะสิบเก้า เก้าปีละเออ
เออ
เออ
ก็รู้จักกันมานานค่ะ
ดีดีใจดีใจเนาะเราเป็นผู้ถูกเลือกอแมนด้าฟ้าใส
เออ
<laughs> ก็ก็ดีใจไหมเหรอคะคำถาม
เออ
ก็ก็ดีใจค่ะ เออ
จะได้เห็นด้าบนเวที เอ็ม ยู ที แน่นอนไหมมีตอนนี้มีกันหลายจังหวัดติดต่อเข้ามาอย่างให้เราไปร่วมงาน
ต้องถามจุ๋มจิ๋มค่ะ
เออ
อ่า
อะไรอย่างซุปเปอร์ในมือเราเหลือกี่ปีหมายถึงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน เราเหลือกี่ปีเหรอคะ ขอบอกวันที่ยี่สิบเอ็ดละกัน มีแถลงข่าว
อ่
ยี่สิบเอ็ด
แต่ว่าเดี๋ยวขอดูอนาคตว่าจะอะไรยังไงอีก
า
เพราะว่าเอาจริง ๆ ปีนี้มันก็ไม่ได้ไปเป็นตามคาดเนาะอย่างที่เราตั้งใจไว้ด้วยด้วยหลาย
อืม อืม
ๆ อย่าง แต่ว่าถ้าอนาคต ยังมีโอกาสได้ทำต่อก็อยากจะทำให้เหมือนที่เราวาดฝันไว้
ก็คือเดี๋ยวยี่สิบเอ็ดมีแถลงข่าว
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็ไป เอ็ม ยู ที ภูเก็ตด้วย
ใช่ค่ะใช่
เออ
ตื่นเต้นมาก
มือเออ
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านเออ
โอเค
กลับไปเป็นนางเงือกอีกรอบค่ะ
โอเคไหมโอเคจ้ะ